สวัสดีครับผมหลังจากที่หายกันไปเนิ่นนานนะครับ มาพบกับเรา อี พี สอง ความเดิมจากตอนที่แล้วที่น้องๆทีมบางปลาสร้อย FC ปะทะกับน้องๆทีมบางแสน FC นัดนี้เป็นนัดอุ่นเครื่องนะครับผมสำหรับน้องๆนะที่ทุ่มเทเพื่อฝึกฝีมือ และพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกก้าวจะแพ้ชนะไม่สำคัญอยู่ที่ฝีมือและลีลา จังหวะนี้กันนะครับผมน้องยิงเข้าไปนะครับโอ้ยสุดเอื้อมของผู้รักษาประตูเลยทีเดียวนะครับ พี่ๆก็ขอส่งกำลังใจเพื่อเชียร์น้องๆนะครับผมให้ไปถึงฝันด้วยนะครับ พี่ๆเชื่อว่าถ้าน้องๆทุ่มเทและตั้งใจไม่มีฝันใดไปไม่ถึงแน่นอนครับสำหรับพี่ๆทีมงาน Mini Mall Football Club และทีมงาน โอ ไอ โอ Export ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ตั้งใจฝึกฝนฝีมือเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่คอยสนับสนุนให้กับน้องๆแต่ละทีมนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่จัดหาถ้วยรางวัลให้กับน้องๆนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการมอบถ้วยรางวัลให้กับน้องๆนะครับ
ขออนุญาตเบอร์อีกทีนะครับ
และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ทุ่มเทและฝึกฝนพัฒนาตัวเองกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้จะเป็นการให้กำลังใจน้องๆของพี่ปอผู้จัดการร้าน โอ ไอ โอ Export
ก็ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านครับ ก็คือเห็นพัฒนาการของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองทีมเลยครับ คือยินดีมากๆกับโปรเจกต์นี้ที่เรามาร่วมอุ่นเครื่องด้วยกัน แล้วก็ภายภาคหน้าจะมีการจัดการแข่งขันยิ่งสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งครับ ในเรื่องของการแข่งขันกับกีฬาเยาวชนแบบนี้ครับ ในเรื่องของการแข่งขันวันนี้ครับ ขอชื่นชมที่ในฝ่ายจัดการแข่งขัน แล้วก็สตาฟโค้ชทั้งสองฝั่งครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
น้องๆน่ารักเก่งกันทุกคนเลยนะครับ นี่เลยสำหรับรางวัลที่น้องๆทุ่มเทและการฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้กับฟุตบอล พี่ๆก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อที่จะก้าวไปยังฝันของตัวเองนะครับ